Casa Mila อีกหนึ่งผลงานชิ้นเอกของเกาดี หรือที่เราจะรู้จักกันในนามเหมืองหิน หนึ่งในผลงานของคุณแอนโทนีเกาดีนะครับนะสร้างขึ้นระหว่างปี 1906 จนถึง 1912 นะสำหรับ Casa Mila แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ใจกลางรุยกาเซียนะครับในถนนช้อปปิ้งของบาร์เซโลนานะอยู่เยื้องๆกับกาซาบัตโยนะครับนะสร้างขึ้นที่หลังกาซาบัตโย2 ปีกาซาบัตโยเสร็จแล้วค่อยมาสร้าง Casa Mila นะครับโดยคนที่ว่าจ้างเนี่ยก็คือครอบครัวตระกูลมิล่านี่แหละนะครับเป็นมหาเศรษฐีชาวกาตาลัน แรงบันดาลใจที่ได้เนี่ยก็ได้จากธรรมชาตินะครับตัวอาคารไม่มีเส้นตรง ไม่มีมุมแหลมนะมีลักษณะคล้ายๆกับภูเขาหินนะครับนะเขาบอกว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยเป็นการปฏิวัติโครงการเลยนะสร้างจากโครงเหล็ก คอนกรีตนะซึ่งในยุคนั้น100 กว่าปีที่ผ่านมาถือว่าล้ำสมัยมากเลยนะครับไม่มีผนังรับน้ำหนักนะแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงผังภายในได้อย่างอิสระเลยนะครับผมเข้าไปเดินดูแล้ว สวยแล้วก็ดูแล้วเนี่ยคือมันเป็นอพาร์ตเมนต์หนึ่งชั้นนะของเขาอะที่เดิน ทะลุกันได้ทุกห้องนะครับนะคือ น่าอยู่อะบ้านเขาได้อยู่มากอันนี้เป็นเขาเก็บรักษายุคนั้นเอาไว้นะครับสิ่งที่เกาดีได้ออกแบบนะครับที่เป็นไฮไลท์ที่สุดอันหนึ่งเลยนั่นก็คือดาดฟ้าของเขานะ Casa Mila เนี่ยครับเขามีปล่องไฟแล้วก็ปล่องระบายอากาศที่มีรูปร่างแปลกตา <laughs> เป็นดาดฟ้าที่แบบเป็นหัวคล้ายๆอัศวินนะเป็นชุดเกราะอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ทำลานภายในเปิดโล่งให้แสงส่องลงมาได้นะครับนะก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในการออกแบบที่โดดเด่นมากนะครับในยุคนั้นล้ำสมัยที่สุดนะผลงานของคุณแอนโทนีเกาดีนะครับตอนที่สร้างเสร็จใหม่ๆ Casa Mila ก็ถูกวิจารณ์อีกนะบอกว่ามีดีไซน์แปลกตาไม่เหมือนใครชาวบาร์เซโลนาเรียกสิ่งนี้ว่ากองหินที่ไม่มีแบบแผน <laughs> ก็ไม่มีแบบแผนจริงๆนะครับแต่ว่าต่อมาครับอาคารหลังนี้ได้รับการยกย่องหนึ่งในผลงานชิ้นเอกศิลปะแบบโมเดิร์นิสต์กลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญของบาร์เซโลนาแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับ Casa Mila ถูกใช้เป็นพิพิธภัณฑ์และก็ศูนย์วัฒนธรรมเปิดให้ประชาชนซื้อตั๋วเข้า